สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกๆคนนะครับเนาะที่เข้ามารับชมครับ มื้อนี้ก็มาพันยอดคือเก่าครับ ตัวนี้สิเป็นมะเขือเทศครับ ตัวนี้สิเป็นมะเขือเทศครับ มะเขือเทศทานสดครับ หน่วยใหญ่ๆคือบักแอปเปิลนะครับพันธุ์นี้ เป็นพวงเนาะพวงละเจ็ดแปดหน่วยเก้าหน่วยสิบหน่วย มีฮอดสิบเอ็ดหน่วยสิบสองหน่วยพู้นครับ เป็นพวงใหญ่ๆครับ นี่ก็มาพันยอดครับ ถ้าบ่พันมันก็ ล้มครับเนาะสิล้มไปเป็นเครือเลยต้นนี้มันสิเป็นเครือนะครับยาวยาว ใหญ่เต็มที่เนาะที่ เฮ็ดมาก็ สิบเกือบยี่สิบเมตรพู้นครับ ความยาวของต้นมัน ต้นมะเขือเทศครับบ่แม่นต้นมัน มันก็สิมีแหนงเราก็ตัดแหนงออกนำ แหนงก็สิใหญ่พอพอกับยอดนะครับ จ่งไว้บ่ได้ครับ เดี๋ยวแย่งสารอาหารกันแย่งปุ๋ย เฮ็ดให้ต้นบ่ใหญ่หน่วยบ่สมบูรณ์ครับ ตัดแต่งออกครับ ดูแลง่าย ก็นั่งพันอยู่จั่งซี้ล่ะครับ อากาศก็บ่ร้อนครับมื้อนี้ครับ อากาศก็เริ่มเย็นลงเริ่มสิเข้าสู่หน้าหนาวแล้วครับตอนเช้านั่งรถมาทำงาน เย็นจ้อยจ้อยแล้วครับต้องใส่เสื้อแขนยาวแล้ว แต่ว่าช่วงกลางวันเนี่ย ก็ สามสิบหกสามสิบเจ็ดองศาครับก็ บ่ปานใดเนาะ ก็พออยู่แต่ว่าเข้าไปอยู่ใน ครับพม่าในโรงเรือนแล้วก็ ร้อนอ้าวเนาะลมบ่เข้า ก็พออยู่อยู่ครับพี่น้องครับ งานก็บ่ได้ใช้กำลังอิหยังหลายมากมาย แต่ ใช้ความอดทนแหน่จักหน่อยครับนั่งโดน เจ็บก้นเจ็บดากไปแล้ว แต่ก็สู้สู้ไปครับพี่น้องได้มาแล้ว สู้สู้ครับตามทำเพื่อความฝันของเรา อีกบ่โดนดอกเดี๋ยวก็ได้กลับบ้านแล้วครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้อง ซุผู้ซุคนเด้อช่วงนี้ก็ ฝนตกเนาะ ทั้งมันทั้งข้าว น้ำท่วมแหน่ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ สู้สู้ต่อไปครับ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมาครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับพี่น้องเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
นั่น มีแต่ถังสองสามถัง